ท่านผู้ชมฮะพูดถึงครม.สัญจรเมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานี้ก็หน่อยนะฮะ
ค่ะ เป็นไงคะ
ก็เป็นครม.สัญจรลงพื้นที่ไปประชุมกันที่โคราชนะครับ
อืม
หนึ่งในการอนุมัติโครงการสำคัญเนี่ยนะก็คืออนุมัติงบประมาณเกือบๆ500 ล้านบาทนะครับเอาไปต่อยอดโครงการกว่า 24 โครงการในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะฮะคือโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์นะฮะหรือที่เรียกกันว่านครชัยบุรินทร์นะครับท่านผู้ชมหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
plan ที่จะจัดพืชสวนโลกในปี 2570 ด้วยนะครับก่อนการประชุมครม.เนี่ยนะฮะนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้ไปชมบูธนิทรรศการแสดงซอฟต์พาวเวอร์นะฮะเกี่ยวกับมวยโคราชมีการสาธิตโดยครูมวยไทยนะครับมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เยาวชนในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการจัดแสดงสินค้าเกี่ยวกับมวยไทย
อืม
จัดแสดงกิจกรรมเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมวัดด่านเกวียนนะฮะด่านเกวียนนี่แน่นอนที่สุดนะฮะก็การปั้น
ค่ะ
เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะครับมีหลายร้านเลยนะครับท่านผู้ชมฮะสวยๆทั้งนั้นถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชาวโคราชเพราะว่าด่านเกวียนดินเขาดีไง
โอ
พอ้วัตถุดิบเขาดีเนี่ยอ่ะ บวก
การขึ้นรูป
กับฝีมือของช่างมารวมกันก็เลยกลายเป็นเสน่ห์ของชุมชนนะครับท่านผู้ชมซึ่งนายกรัฐมนตรีท่านตั้งใจนะฮะอยากที่จะผลักดันมวยไทยผ้าไหมไทย
ค่ะ อืม
ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะฮะอย่างเสื้อที่ท่านใส่ทางคณะรัฐมนตรีใส่เลย
ค่ะ
นะฮะก็เป็นผ้าไหมสีทองหางกระรอกอันนั้นก็โอ้โหสวยงามมากก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม สวย
นี่
อะ